สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าทางช่องลูกสาว ชาวนา กับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สกุงก็กำลังเตรียมของสิเอาไปให้น้องหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อีแม่เพิ่นกำลังอัน เฮ็ดกอยกับข้าวต้มตัดอยู่พี่น้อง เบิ่งนะแม่ คุณพี่น้อง มืดพี่น้องเดี๋ยวสกุงสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่เอาพี่น้องเต็ม เต็มธง มีหยังอันนี้ ชมหน่อไม้เก่ามาเช้าเลยพี่น้องแล้วก็ ซีนพี่น้องปิ้งซีนแล้วก็แจ่วเนาะเอาไปให้เพิ่นอันนี้ก็จะเป็นผักขี้แยงอ่อน พี่น้องกินกับอันมะขามมะขามทงมักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
แจ่ว
มะขามกับแจ่วนี่เนาะ น้ำลายแตกค่ะวงกะ อันนี้ก็จะเป็นยาอะไรพี่น้อง ยาพารากับยาอะมอกเนาะนี่เด้ยาต้านเชื้อได้สองอย่าง เจ้ากุ้งกับบ่ฮู้ว่าสิซื้อยาหยังแหน่ไปให้ ข้าวต้มตัดเพิ่นเกียมแล้วแหละพี่น้องคือเอาน้อยแท้แม่
จบเลยของ
ฮะ มีหยังซะอันนี้ อันนี้ก็กอยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเจ้าคือบ่เอาใส่เต็มถุงรถกอย ป้าไปเผื่อหมู่อีก สิบ่ญาติกันกินบ่ พี่น้องเรือบักลายหนึงเนาะอีแม่เพิ่นเฮ็ดลายอีหลีนี่เดี๋ยวสกุ้งสิเอากอยใส่ให้น้องอีกให้มันเต็มถุงพี่น้อง นี่ก็เบิ่งสกุ้งสิซิมเบิ่งป้ามะกล้วยพี่น้องนี่มะกล้วย แซ่บเอ้ย ฮะสกุ้งให้อีแม่ตักก้อยซะอีกเนาะพี่น้องมันน้อยโพดใส่ เอาใส่มันเต็มทุกอย่างไปแล้วก็เผื่อหมูกินอีก
มันยาก
หมูเฮ็ดมัดหมูยากผัดสิบ่ให้หมูกะโอ้ยอีต้น
โอ้ยอันก็กินนำกัน ผู้เดียวบ่เบิดดอก
ก็ยาและเห็ดบักหลายๆสิกินเบิด
เอาบ่
เออ เต็มถุง กอยพี่น้องหนึ่งกอยใส่หมักอื้อพี่น้อง มักพร้าวพร้อมนะแม่นะ มักพร้าวพร้อมข้าวต้มตัดพร้อมคือเศษลงบุญนี่แหละ <laughs>
ว่า
ไปบันแห้งไปบ่อนมันจำย่านได้
ถ้าเข้ามืออยู่บ้านตั้ง
นี่พี่น้อง
โอ้ไป
เข่าตี
ผมหันแห้งลายกว่านี่แหละไป
<laughs> ซองติ๊บบักใหญ่เอาไปฮะ พี่น้องเบิ่งในเขา เอาไปเบิดมือเดียวโทรไปเพิ่นว่า เบิดมือเดียวเพิ่นว่าเขาแนวหมูอยู่ในหันได้จ้ะ
นั่นแหละ
หมูกินน้ำ
บัดเขาก็พากินน้ำเขาเขาไปกับเมียกินน้ำ
แซ่บเลยพี่น้อง ข้าวต้มตัด
ลงให้คนกิน
พี่น้อง ใจกล้วยพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวแต่กระชายดำไปซื้ออายุเชโน จักสิมีหรือบ่ หม้อนะเสียบได้อยู่ที่แม่
เอาไปก็อย่าหมองสิ
มันสิต้มเดี๋ยวใช่จ้ะ
ต้ม
ต้มข่ากับขิง
เขามีบนต้มอยู่
นั่นว่าเอาของหมูต้ม
เขาก็จะต้ม หมอนก็มันนอนนั่นเนาะ
เอาต้มกิน
ต้มแล้วเขาต้มหม้อใหญ่กินมากัน
แซ่บพี่น้อง
แป้งเด้อ
เอาลงแล้ว พอดีเต็มกระสอบอันนี้พี่น้อง
ตรงที่ขาดเนาะ
ขาดทงไปพอเนาะ
โอ้ทงมาได้
หาทงดีๆนะกว่า
ลงไปหา เบิ่งดูนอน
ได้มีอยู่ เปลี่ยนใหม่พี่น้องตัวนั้นมันขาด จักว่าเขาล็อกดาวน์รถอันจักรถอันตัวเองก็ไปบ่ได้บ่จักบ่แม่
อืมได้อยู่
หัวหอมนะไปเห็นยังบ่แม่นหอมแดง ชื่อมาพิษพี่น้องว่าสิชื่อหอมแดงรถไปรถเลิงๆล่างๆได้หอมหัวใหญ่มา เอาไว้พัดข้าวผัดกิน
น้าออกไปบ่
น้ำก็เอาไปให้แล้ว
ลืมเกลือเลย
ใส่เกลือ
ใช่ไหม
เอาไปใส่ให้มันบีบใส่น้ำกิน
ลืมเกลือเลย
ลงๆลืมๆอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังบัดสุดท้ายก็มีแนวลืมอยู่แล้วอันนี้ค่ะ ตอนนี้อีแม่เพิ่นไปเอาเกลือเนาะพี่น้องเอาเกลือให้เพิ่นอัน บีบใส่น้ำใส่มะนาวกินให้เลยพี่น้องเพิ่นว่าอยากได้เกลือคือเอาหน่อยแท้
โอ้ย ก้อนเขาเพียง
พอดีแล้วไปกระจำกินกับมะขามเบิด
โอ้ยเดี๋ยวมันจะมีจ้ะ
ไปสิแซ่บเนาะ จะหน่อยผัดกินยาเลยกินส้มพอดีเลยยาจืดเบิด
ใส่ทั้งรุ่นเต็มที่เป๊ะ
ยาไว้ทั้งเทิงที่ยาค่ะ เป็นกระสอบผู้พี่น้อง มียังอีกบ้านนี้ มันบอกให้ซื้อคุอีกให้กิ่งหนึ่ง
คือ คุอยู่มา
คุแล้วก็สบู่เบนเน็ต แล้วก็บัตรเติมเงิน เบิ่งแน่พี่น้อง หนักเป็นหนัก แล้วสาวกุ้งสิตักเอากอยไปกินพี่น้อง
อาบรองเท้าพัน
หาบหนึ่ง10,000แล้วว่าขู่
อืม
หาบ5,000ขู่น้อย ขู่ใหญ่กับประมาณ 50
อืม อาบน้ำบ่
ช่วงใช้ขู่อาบน้ำอะไรมันว่าเอากิ่งหนึ่งว่ะ โอ้ยโอ้ยสิความสิบ่ได้กินเลยเนาะ บางหำไปใช่นะแม่
ตื่นเริ่ม
ป่วง
เอา
ข้าวต้มคือบ่เอาไปให้แน่ ข้าวต้มพี่น้องเห็ดข้าวต้มตัดบ่ได้เบิด กอยนี่บ่อยากปานใดกอย พี่น้อง จะกิน มื้อเช้านี้สาวกุ้งก็เอาลงวัดหนึ่งกอยพี่น้อง เอาลงวัดจนเต็มถ้วย ไผได้กอยแต่หัวปีแท้ก็จะว่าแม่
ไอ้ร้อนมันกินไป
สาวกุ้งก็กำลังสิไปเนาะพี่น้องสิไปส่งข้าวให้พี่ให้น้องหั่นแหละเนาะสาวกุ้งก็สิไปคือกันหั่นเด้เนาะไปกับผู้นั้นแหละพี่น้องไปกับอ้ายเนาะ สวรรณเขตผู้พี่น้องแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเพื่อสิฮอดก็ประมาณ2-3 ชั่วโมงผู้บ่จัก ไกลเติบพี่น้องแต่ก็ไปเนาะเพราะว่ามันจำเป็น ไปผู้เดียวก็ บ่อยากไปปานใดก็เลยไปสองคนพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดสาวกุ้งก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ เรียบร้อยพี่น้องไปมาเรียบร้อยหักบ่ฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ยก็เจ้าลัดกลางทางเบิ่งนี่ ซื้อของผักบักหลายๆหนึ่งผู้ ของอยู่ของกินซื้อไปให้เบิด ฮะฮอดไปบ่ฮอดซ้ำพี่น้อง <laughs> นั่งรถจนมึนเบิดไปโหลดพ่อตำรวจลัดพี่น้องเอ้ย ลูกเจ้าบ่ได้กิน
โอ้ย
เฮ็ดเซเวแต่ละคน <laughs> แกเอามากินแม่
เรียกว่าเข้าทั้งบ้านมัน ถ้าก็ยังว่าได้นะ ได้ก็มันสิไป ค่าในบ้านอุดมวิไลเอง
ก็เข้าบ่ให้เข้า
ไม่ไปอีกเดี๋ยวแถวบริเวณน่ะแฮงบ่องโควิดยานี้เมื่อโลดเขาว่า บ่อนโควิดฮีบเมื่อโลดเขาว่า
เขาไล่เมื่อ แห้งไปบ่อนโควิดกลับเลยแกจ้าวะ
ติดลายแผล
เอาก็บ่อนกักคนเป็นโควิดเขายังบ่ให้ไปใกล้เลย เขาไล่ลบเลย
บอลกองอยู่
เอาก็มันเป็นโควิด มันไปอยู่บ่อนโควิด พังไม่ว่าเป็นโควิดเขาก็บ่ให้ไปใกล้ แค่มากินบั่น ข้าวต้มก้อยหั่นบูดไปแล้วพี่น้อง <laughs> เอ้ย จบบริบูรณ์บาดนี้ ปิ้งไก่ก็ซื้อพี่น้อง เพิ่นคือสิคอยทางอยู่แล้วป่านนี้ อันนี้ก็ไข่ตุ๋น โอวัลตินหมู่เพิ่นสั่งอันนี้ เอาหมู่มันสั่งซื้ออะได้สะ คุ ซื้อให้เบิด ไปจนสิฮอดเลยพี่น้องเอ้ย เจอตำรวจลัดทาง เขาเจ้าบ่ให้ไป จบเลย ไปต่อบ่ได้เลยบัดนี้ แกะกินเองพี่น้อง
นี่ดูหมวกอันนี้
ผู้อ้ายห่างท้องใส่อยู่พุ้น ฮอดบ่ได้กินซ้ำ เป็นแต่อีตนน้องข่อย โอ้ หัว ครบสุด
หัวสิไค หัวหอม หัว
โอ้ หัวสิไคก็เอาไปให้เพิ่นต้ม หื้อออกคือเก่า บูดไปแล้วบ่จักข้าวต้ม
เลย
ของกินเนี่ยบ่อยากปานใดดอกพี่น้อง อยากเอายาไปส่งให้ เพิ่นบ่มียากินอยู่พุ้นเพิ่นว่า ซื้อยาให้หกแผง
ขาดมักแยง
อยู่พุ้นบ่มียากิน ลางเทื่อไปขอก็ว่าเบิดเพิ่นว่า
ขอมันก็บ่ให้ซ้ำนะ เพียงอันนี้ข้าวต้มตัด
ข้าวต้มตัด บ่แม่นบูด แม่นเน่าบ่แล้วบ่จัก
นี่แนวต้มแนวแต่ง
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนะ
ไข่ไม่ใช่สิเน่าลูก
เน่ามินบ่
หัวข่า
เออ
หัวข่า
หัวข่า หัวจิไค ขิง หมากนาว ครบเบิด
ชื่อหวาน
ชื่อหวานเด้
จบข่าว ข้าวกับเบิ่งแน่ผู้บักหลายหนึ่งเอาไป
ข้าวหวดหนึ่งว่ะ
แต่กะบาปน้องเฮาเนาะ มันบ่ได้กินซ้ำ กินไก่ จบพี่น้อง บ่ได้ไปซ้ำ ไปพอเสียเมื่อย มึนเบิดนั่งรถ
จะกินได้ยัง ของเจ้าเด้อเนี่ย
ซื้อมาให้เจ้าหั่นแล้ว บ่ใช่แม่ใหญ่เพียง
กิน
กินเด้อ
ชาวด้าน มันชาวฮู้ชาวดี
กินในเช้าดื้อเช้าด้านแม่ใหญ่วะ กินบ่ ฮะ กินโลด กินแล้วมันเช้าดื้อ กินเด้อ เออ
เหนื่อยใจอันนี้สิ
แกะกินนะแม่ อันนี้แกะให้ยายนะกิน
ไว้มันมาแต่ละก็ต้มกินอันนี้เนาะ
สิตากให้ย่างใส่ตู้หาไว้
ใส่ตู้
จักหน่อยมันก็ได้ออกมาแหละ บ่กี่มื้อ หากเจ้าว่าก็เจ้าว่า ออกแต่พุ้นแล้วก็มาแกงกอกอีก
แกงกอกก็ไปส่งได้
แกงกอกอีก 14 มื้อ
เขาพุ้น บุ่มมาชามบ่อนอยู่คุณบ่
บักบุ่มหาอยู่ใช่เดือน
เขาลงทะเบียนหั่นแล้วก็เขาก็ย้ายมาอยู่บ้านพ่ออีหมอนนี่ โรงเรียนนี่ โรงเรียนกันอีก ย้ายแต่หั่นแล้วก็ไปกอก